วันนี้จะเทศให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่อง วิปัสสนา วิปัสสนาคือความรู้แจ้ง รู้แจ้งเห็นจริง รู้แจ้งเห็นจริงในอะไร ในธาตุในขันธ์ในตัวในตนของเรานี่แหละ ตัวตนของเรานี่แหละ ว่ามันเป็นมายังไง เกิดขึ้นยังไงตั้งอยู่ยังไงดับไปยังไง ให้เรามารู้ตัวของเราเอง ตัวของเราเนี่ย รูปังอนิจจัง รูป ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์แล้วเป็นอัตตาหรืออนัตตา เป็นอนัตตา คือความไม่มีตัวตน ที่แท้จริง ดูเข้าไปที่ รูปมันมันเที่ยงที่ไหน ตอนเด็กก็เป็นอย่างหนึ่ง ตอนปัจจุบันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ตอนต่อไปข้างหน้าจะเป็นยังไง นี่คือความไม่เที่ยงของรูป มันหมุนไปอยู่ตลอดเวลา ก็ให้เรามารู้แจ้งเห็นจริงในความไม่เที่ยงอันนี้แหละ ความไม่เที่ยงในตัวตนของเรานี่แหละ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เกิดขึ้นเป็นคน ตั้งอยู่ชั่วระยะการหนึ่งเวลาหนึ่ง ในที่สุดก็แตกสลายตายดับไป เนี่ยรูปเป็นอย่างนี้ท่านถึงว่ารูปะรูปะแปลว่าแตกสลาย แตกสลายด้วยร้อนด้วยหนาว แตกสลายตายดับ เสียงก็เหมือนกัน เสียงก็ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์ เมื่อเป็นทุกข์แล้วเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา เป็นอนัตตา อนัตตาคือไม่มีตัวตนที่แท้จริง นั่นแหละ รูปไม่เที่ยง เสียงก็ไม่เที่ยง รสก็ไม่เที่ยง โผฏฐัพพะก็ไม่เที่ยง ธรรมารมณ์ก็ไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระเจ้าข้า เมื่อเป็นทุกข์ควรจะยึดมั่นถือมั่นหรือไม่ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเลยพระเจ้าข้า นี่ มันลงตรงนี้ มันลงตรงที่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ถือเอาว่าตัวตนของเรานี่เป็นของเราจีรังยั่งยืนจริงๆจังๆมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็แตกสลายไป เหมือนฟองน้ำฟองสบู่ หรือน้ำค้างบนใบบอน บนใบบัว ต้องแสงพระอาทิตย์ก็เหือดแห้งหายไป คนเราเกิดขึ้นมาก็เหมือนกัน เกิดขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนแล้ว อยู่ได้ไม่ถึงร้อยปี ก็แตกสลายไปแล้ว นั่น ชั่วระยะระยะเวลาแวบเดียวท่านเอง แต่ว่าคนก็ประมาทมาก ประมาทมาก คิดว่าอายุร้อยวันพันปี คิดว่าจะไม่แก่จะไม่ตาย เราคิดอย่างนี้แหละ เมื่อเราคิดอย่างนี้ก็ ความเกิดแก่เก็บตายมันก็มีอยู่ ไม่ใช่มันไม่มี เนี่ยแต่เราคิดว่ามันไม่แก่มันไม่ตาย นี่คือความรู้สึกของคนทั่วไปที่ไม่ได้สดับ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคิดว่าตัวตนอันนี้ เป็นกีรังยั่งยืน เป็นของของเที่ยงแท้แน่นอน เป็นของไม่แตกสลายไปได้ ไม่เคยคิดว่ามันจะตายเลย พอเป็นมะเร็งก็รู้ว่าเราจะตายถึงดิ้นรนมานี่ ดิ้นรนก็ดิ้นรนหายาหาอะไรมาใส่ ใส่มันก็ไม่อยู่ เพราะมันจะตายอยู่แล้ว นั่น ไม่ได้คิดหาบุญหากุศลหรือ หาคุณงามความดีอะไรหรอก คิดว่าโอ้ เราใกล้จะตายแล้ว เราจะตายแล้ว ตกใจเสียใจ บางคนอยู่พอเขาบอกว่าเป็นโรคมะเร็งเท่านั้นแหละ อยู่ได้สามวันตายละ ตายก่อนที่ควรจะตาย ทำไมเป็นงั้นเพราะว่ามันตกใจ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะตายเลย พอรู้ว่าตัวจะตายเท่านั้นแหละ ก็กลัวใหญ่เลยวันนี้ นั่นแหละ แต่เราผู้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไม่ตกใจ ไม่เสียใจ ไม่กระเทือนใจ พอรู้แล้วว่าร่างกายนี่ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายไป ยังไงก็ต้องไป ยังไงก็ต้องสลายไปแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เรามารู้ชัดอย่างนี้ก็แล้วรู้ชัดตามความเป็นจริง ที่ความเป็นจริงมันต้องตาย มันต้องตายมันต้องสลายมันต้องแตกมันต้องดับ มันต้องวิบัติขัดข้องไป ตามเรื่องของมัน เราต้องพิจารณาเห็นเห็นความจริงอันนี้ให้ได้ ว่าเราจะต้องเกิดจะต้องแก่จะต้องเจ็บจะต้องตายอีกนับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ถ้วน ถ้าเราไม่ได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอริยบุคคล เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ ถ้าเราไม่ได้บรรลุมรรคผลนี่ เอาแน่ไม่ได้ว่าเราจะเกิดสูงเกิดต่ำเกิดดีเกิดไม่ดียังไงเราเอาแน่ไม่ได้เลย เอาแน่ไม่ได้เอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้หรอก บางทีเกิดเป็นคนบางทีก็เกิดเป็นอย่างอื่นสัตว์อื่นไป ไม่แน่นอนสักอย่างเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจพิจารณาลงไปที่ตัวเรานี่แหละตัวเรานี่แหละไม่เที่ยงตัวเรานี่แหละเป็นทุกข์ตัวเรานี่แหละเป็นอนัตตา มันเป็นอนัตตาอยู่ในตัวอยู่แล้ว นี่แหละให้ดูอย่างนี้ให้พิจารณาอย่างนี้ให้ เข้ามาดูตัวเอง เข้าดูตัวของเรา ว่าตัวของเรานี่ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไป แตกสลายไป แน่นอน ไม่มีทางใดที่จะแก้ไขได้ ถ้าถ้ามีเกิดต้องมีแก่ต้องมีเจ็บต้องมีตาย เกิดแล้วไม่ตายไม่มี เขาบอกว่าให้อายุหมื่นหมื่นปี มันไปได้ไม่ถึงหมื่นหรอก ได้แค่ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปีนี่ก็ถือว่าเต็มที่แล้ว ถ้าร้อยปีขึ้นไปก็ถือว่าโอ้ดีมาก อายุยืน อันนี้หายากเหมือนกัน ทุกวันนี้หายากแล้วแต่ก่อนร้อยปีเป็นประมาณร้อยยี่สิบปีเป็นประมาณ สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่คนอายุร้อยปีนี่ถือว่า ถึงเกณฑ์ที่จะต้อง พัดพรากจากลูกหลานไปแล้ว เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้อายุคนเก้าสิบปีก็ถือว่าเต็มที่แล้ว ถ้าใครมีอายุยืนกว่าเก้าสิบปีคนนั้นก็ถือว่าโชคดี ที่จะได้ทำความงามความดีต่อไปอีกอยู่ นี่แหละให้พิจารณาลงไปที่ตัวของเรา ว่าตัวเรานี่เป็นของไม่เที่ยง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป อืม ให้พิจารณาลงไปที่ตัวของเรานี่แหละ ตัวของเรานี่มีส่วนที่จะ ต้องพิจารณาอีกหลายอย่าง อืม แยกเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า เราแยกออกอย่างนี้ก็ได้ เราแยกออกไป ผมแยกออกไปขนแยกออกไป เล็บแยกออกไปหนังแยกออกไป เนื้อเอาออกไปตับไตไส้พุงเอาออกไป เหลือแต่โครงกระดูก นั่น นี่แหละคือวิปัสสนา คือแยกส่วนต่างๆของ ร่างกายออกไป ไม่ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผมก็เอาไว้ส่วนหนึ่งขนก็เอาไว้ส่วนหนึ่ง หนังก็เอาไว้ส่วนหนึ่งเนื้อก็เอาไว้ส่วนหนึ่งเล็บก็เอาไว้ส่วนหนึ่งกระดูกก็เอาไว้ส่วนหนึ่ง นี่ เอาไว้คนละส่วนละส่วน ตัวตนของเราอยู่ที่ไหน อยู่ที่เล็บอยู่ที่เนื้ออยู่ที่หนังอยู่ที่กระดูกหรืออยู่ที่เส้นเอ็น ทั้งหมดนั้นไม่ให้คำตอบเราได้หรอกว่านี่แหละข้าพเจ้านี่แหละคือตัวของเรา ไม่มีสักอย่าง เพราะฉะนั้นให้พิจารณาลงไปว่าตัวของเรานี่มัน ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ มันต้อง แยกออกแยกออก แยกส่วนออก ไม่ให้ตั้งรวมกันอยู่ได้ ไม่ให้รวมกัน เราเราอยู่ที่ไหนวะนี้ เราอยู่ที่ผมเราอยู่ที่ขนเราอยู่ที่เล็บเราอยู่ที่หนังเราอยู่ที่เนื้อเหรือ หรือเราอยู่ที่กระดูก กระดูกมันก็ไม่ให้คำตอบว่ามันคือเรา นี่แหละ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาลงไป พิจารณาลงไปในตัวของเรานี่แหละ แยกส่วนออกไป แยกออกจากกัน เมื่อเราแยกออกจากกันนี่เราก็จะเห็นความจริงอันหนึ่ง คือความไม่มีตัวตน ในทั้งหมดนั้นไม่มีตัวตน อันไหนเป็นตัวเป็นตน ผมเป็นตัวเป็นตนใช่ไหม ถ้าเป็นตัวเป็นตนก็ไม่ต้อง งอกต้องขาวละสิ เราต้องการให้มันเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอันนี้มันไม่อยู่ในอำนาจของเราเลย เราบังคับบัญชามันไม่ได้เนื้อหนังก็เหมือนกัน บอกว่ามันใหญ่เหี่ยวย่นนะต้องสวยอยู่เหมือนเดิมตลอดกาล มันกลับเป็นไปอีกอย่างหนึ่ง มันก็เหี่ยวย่นไป แก่เฒ่าไปชราไปนั่น เราบอกไม่ได้ใช่ไม่ฟังสั่งสอนไม่อบรมอบรมไม่เอาความ สอนยังไงก็ไม่ได้เพราะอย่าแก่นะหาเครื่อง เอ่อประเทืองประทินผิวอะไรต่างๆมา ลูบมาทามาขัดมาสี ให้มันสวยอยู่เหมือนเดิมมันก็ยังสลายไปอยู่ นี่ มันยังแก่ยังเฒ่าอยู่มันยังมีริ้วรอยอยู่ มันก็ยังรักษาความแก่ของมันไว้ต่อไปอยู่ ถึงจะเอาอะไรมาทามาแปะมา ติดอะไรก็ตามเถอะ ติดไปทาไปก็ไม่นาน ได้วันหนึ่งวันหลังมาก็ติดอีกทาอีก กบไว้ไม่ให้เห็นความแก่ ไม่เห็นความสลายไม่เห็นความ เป็นไปของมัน นี่เราพิจารณาดูให้ดี นี่แหละคือความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายละ ความไม่เที่ยงมัน เห็นชัดเจน เก้าสิบปีร้อยปีนี่โอ้ยมันไม่มีอะไรหรอกความสาวไม่มีเหลืออยู่ความ หนุ่มมันไม่มีเหลืออยู่มันสลายหมด นี่แหละความแก่ความเฒ่าแหละต้องยอมรับกันแล้วถึงตอนนั้น แต่ตอนนี้อาจจะไม่ยอมรับก็ได้ ว่าเรายังสาวอยู่เรายังรุ่นอยู่ยังงามอยู่ แต่เราไม่ได้คิดต่อไปว่าเมื่ออีกห้าสิบหกสิบปีข้างหน้าล่ะ เราจะเป็นยังไง เราจะยังเหลือความสาวความสวยอยู่หรือเปล่า นี่แหละ นี่ให้พิจารณาอย่างนี้ พิจารณาเข้ามาที่ตัวเรานี่แหละ ว่าตัวเรานี่แหละจะต้องแก่ตัวเรานี่แหละจะต้องเจ็บ ตัวเรานี่แหละจะต้องตาย เกิดแก่เก็บตายคือตัวของเรา ให้พิจารณาอย่างนี้ พิจารณาเห็นความจริงไม่ใช่พิจารณาเพื่ออย่างอื่นหรอก ให้เห็นความจริงว่าตัวตนของเรานี่ มันแตกสลายไปได้ มันเปลี่ยนแปลงไปได้ มันไม่ได้คงตัวอยู่เหมือนเดิม ถ้าคงตัวอยู่เหมือนเดิมเราก็เป็นเด็กกันทุกคนเพราะคลอดออกมาก็เป็นเด็กก่อน ตัวเล็กๆแดงๆอยู่ นั่นแหละ แต่พอมาอีกห้าปีสิบปีมันเปลี่ยนไปแล้วเดินได้วิ่งได้แล้ว นั่น มันเปลี่ยนไปแล้วเด็กแดงๆมันหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้พิจารณา รูปก็เป็นอนิจจัง เสียงก็เป็นอนิจจัง กลิ่นก็เป็นอนิจจัง รสก็เป็นอนิจจัง โผฏฐัพพะคือความถูกต้อง ก็เป็นอนิจจัง ธรรมารมณ์ เครื่องที่ใจรับรู้ ก็เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง รูปก็ไม่เที่ยง เสียงก็ไม่เที่ยง กลิ่นก็ไม่เที่ยง รสก็ไม่เที่ยง โผฏฐัพพะก็ไม่เที่ยง ธรรมารมณ์ก็ไม่เที่ยง ตาก็ไม่เที่ยง จมูกก็ไม่เที่ยง หูก็ไม่เที่ยง ปากก็ไม่เที่ยง ตัวตนของเราก็ไม่เที่ยง นี่ ทำไมจึงไม่เที่ยง เพราะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกสลายไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันเกิดมันดับทุกวัน ทุกเวลานาที มันแตกดับไปตลอด เกิดขึ้นแตกตั้งอยู่ดับไปแตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแตกสลายไปอยู่ตลอด ใครเป็นผู้เป็นอย่างนั้นตัวเรานี่แหละเป็นอย่างนั้นนะพิจารณาเข้ามาที่ตัวเรา เอาตัวเราเป็นหลัก พิจารณาที่ตัวเราเป็นหลัก ตัวเรานี่แหละ ถ้าเอาเนื้อหนังออกแล้วก็เหลือแต่โครงกระดูก นี่แหละให้พิจารณาอย่างนี้ ความเป็นความตายก็ปรากฏชัดเจน เราอย่าคิดว่าเรา จะมีอายุยืนร้อยวันพันปี มันไม่อยู่พันนั้นหรอก อยู่ส่วนระยะกาลหนึ่งท่านเองแวบเดียว เราก็จากกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจะมีความจำเป็น ถ้าเราได้มรรคได้ผลแล้วนี่ มันก็สบาย ถ้าเราได้มรรคได้ผลแล้ว มันก็ มีความหวังนะ เกิดมาชาตินี้ไม่ผิดหวัง แต่ถ้าไม่ได้มรรคได้ผลเนี่ยเกิดขึ้นมาชาตินี้มันผิดหวัง แต่เมื่อไหร่ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้มาเกิดอีก ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะมาได้มาเป็นคนอย่างนี้อีกและได้พบพระพุทธศาสนาอีกได้พบครูบาอาจารย์สั่งสอนอีก หรือพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอีก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ในเวลานั้นถ้าเราเกิดขึ้นมาเป็นคนอีกเราจะมีศรัทธาในพระรัตนตรัยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ไม่ศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราจะเอาอะไรมาเป็นหลัก ไม่มีเลย เกิดมากินข้าวในโลกนี้เสียเปล่าๆ เกิดมาเพื่อตายเล่นเฉยๆ นั่น เกิดมาอยู่ห้าสิบหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีร้อยปี ตายแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นี่แหละ ถ้าเราไม่มีมรรคมีผลนี่มันเสียประโยชน์ที่สุดเสียเวลาที่สุด เราต้องเอาให้มันได้ทำให้มันได้ทำให้มันเข้าใจ พิจารณาลงไปที่ตัวของเรา พิจารณาเห็นแจ้งเห็นจริงประจักษ์ขึ้นมาในตัวของเรา เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจปฏิบัติให้มันเข้มข้นขึ้นไป